อมฤตพจนา พุทธศาสนสุภาษิต หมวดเรื่องของความเพียรพยายามทำหน้าที่ สมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ปอ ประยุตโต หน้าที่ สามสิบเก้า สารธรรมจากพระไตรปิฎก ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันสดับรับฟังณโอกาสนี้ วายเมเทวะปุริโส ยาวะอัตถัสสะนิปปทา เป็นคนควรพยายามเรื่อยไป จนกว่าผลที่หมายจะสำเร็จ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า อนิพพินทิยการิสะ สัมมทันโทวิปัจจติ ทำเรื่อยไปไม่ท้อถอย ผลที่ประสงค์จะสำเร็จสมหมาย พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด อสิงเสเทวะปุริโส นะนิพพินเถยะปันทิโต ปสามิโวหังอัตตนัง ยะถาอิทธิงตถาอหุ เป็นคนควรหวังเรื่อยไป บัณฑิตไม่ควรท้อแท้ เราเห็นประจักษ์มากับตนเอง เราปรารถนาอย่างใดก็ได้สมตามนั้น พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปด ทุกขูปนีโตปินโรปสัญโย อาสังนะชินเถยะสุขายะมายะ คนมีปัญญาถึงเผชิญอยู่กับความทุกข์ ก็ย่อมสิ้นหวังที่จะได้ประสบความสุข คนมีปัญญาถึงเผชิญอยู่กับความทุกข์ ก็ไม่ย่อมสิ้นหวังที่จะได้ประสบความสุข พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปด นาลโสวินทเตสุขขัง คนเกียจคร้านย่อมไม่ได้ประสบสุข พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด ยังกินจิสิทธิถังกัมมัง นะตังโหติมหัมพลัง การงานใดๆที่ย่นย่อย่อมไม่มีผลมาก พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า ปฏิกัจเจวะตังกริยา ยังชัญญาหิตะมัตตโน รู้อะไรเป็นประโยชน์แก่ชีวิตตน ก็ควรรีบลงมือทำ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า วิริเยนะทุกขมัจเจติ คนล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า กะยิราเจกะยิราเทนัง ถ้าจะทำก็ควรทำให้จริง พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า ทัพหะเมนังปะรักขเม พึงบากบั่นทำการให้มั่นคง พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า เทวานะอิสติ ปุริสปรักกมะสะ ความเพียรของคนไม่ลดละ ถึงเทวดาก็กีดกันไม่ได้ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด วายมัสสุสกิจเจสุ จงพยายามในหน้าที่ของตน พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด อะกิลาสุวินเทหะทะยสะสันติง คนขยันวุ่นกับงาน จะได้ความสงบใจ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด สังเกยะสังกิตตภานิ พึงระแวงสิ่งที่ควรระแวง พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด รักเคยานาคตังพะยัง พึงป้องกันภัยที่ยังไม่มาถึง พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด อัปปมาโน อะมะตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า ปมาโทมะจุโนปะทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า อัปปมันตานะมียันติ ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า เยปมัตตายถามตา คนประมาทเหมือนคนตายแล้ว มาปมาทะมนุยุชเชถะ อย่ามัวประกอบความประมาท พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ จงทำประโยชน์ให้สำเร็จด้วยความไม่ประมาท พระไตรปิฎกเล่มที่สิบ อตีตังนานวายะเมยะนัปปติกังเข อนาคตัง อย่าละห้อยความหลัง อย่ามัวหวังอนาคต พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ หิตโยติหิตยติโปโสปเรติปริหายติ อนาคตังเน มัต เนตมัตถีติยัตตวา อุปันนัชฉถังโกปุนุเถยะทิโร มัวรำพึงหลัง ก็มีแต่จะหดหาย มัวหวังหน้าก็มีแต่จะละลาย อันใดยังไม่มาถึง อันนั้นก็ยังไม่มี รู้อย่างนี้แล้ว เมื่อมีฉันทะเกิดขึ้น คนฉลาดที่ไหนจะปล่อยให้หายไปเปล่า พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด อนาคตังปฏิกยิราถกิจจัง มามังกิจจังกิจจกาเลภยเทสิ เตรียมกิจสำหรับอนาคตให้พร้อมไว้ก่อน อย่าให้กิจนั้นบีบคั้นตัวเมื่อถึงเวลาต้องทำเฉพาะหน้า พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด อัจเชวะกิจจมาตัปปัง รีบทำความเพียรเสียแต่วันนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ โกชัญญามรณังสุเว ใครเล่าจะรู้ว่าจะตายวันพรุ่ง พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ คโนโวมาอุปัชชคา อย่าปล่อยโอกาสให้ผ่านเลยไปเสีย พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้า อโมคังทิวสังกยิรา อเปนะพหุเกนะวา เวลาแต่ละวันอย่าให้ผ่านไปเปล่า จะน้อยหรือมากก็ให้ได้อะไรบ้าง พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบหก อโหรัตตมาตัตติตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติ คนขยันทั้งคืนวัน ไม่ซึมเซา เรียกว่ามีแต่ละวันนำโชค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสี่ กะทัมภูตัสสะเมรัตตินทิวาวีติปะตันติ วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด สุขันขันตังสุมังคลัง สุปาภาตังสุหุฏฐิตัง ประพฤติชอบเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดีเช้าดีรุ่งอรุณดี พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบ อัตโถอัฏฐสะนักขันตังกิงกริสันติตารกา ประโยชน์คือตัวฤกษ์ของประโยชน์ดวงดาวจะทำอะไรได้ นะเวอนันทสุสเลนะอัตถจริยาสุขาวหา คนฉลาดไม่ถูกเรื่อง ถึงจะพยายามทำประโยชน์ก็ไม่สัมฤทธิ์ผลให้เกิดสุข พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด อนุปาเถนะโยอัตถัง อิจฉติโสหะ หัตถิตังหัตถติ ผู้ปรารถนาผลที่หมายด้วยวิธีการอันผิดจะเดือดร้อน พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด อปิอัตตรมานานัง พลาสาวะสมิชฌติ อันความหวังในผลย่อมสำเร็จ ย่อมสำเร็จแก่ผู้ไม่ใจเร็วด่วนได้ เวขสาหิกตังกัมมังมันโทปัจฉานุตตัปปติ การงานที่ทำโดยผลีผลาม ทำให้คนอ่อนปัญญาต้องเดือดร้อนภายหลัง พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด นิสมะกะระณังเสยโย ใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำดีกว่า พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด อสังเมขิตกัมมันตัง ตุริตาภินิปาตินัง ตานิกัมมานิตเปติ อุดหังวัชโชหิตังมุเข ผู้ที่ทำการงานลวกๆ โดยมิได้พิจารณาใคร่ครวญให้ดี เอาแต่รีบร้อน พรวดพราดจะให้เสร็จ การงานเหล่านั้นจะก่อความเดือดร้อนให้เหมือนตักอาหารที่ยังร้อนใส่ปาก พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด อะถะปัจฉากุรุเตโยคัง กิจเจอาวาสุสีทติ ถ้ามัวล่าช้าเพียรทำกิจล่าหลังไป จะจมลงในห้วงอันตราย โยทันทกาเลทันเทติ ตรณียะตระณีเยจะตราระเย ที่ควรช้าก็ช้า ที่ควรเร่งก็เร่ง ผลที่หมายจึงจะสำเร็จบริบูรณ์ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด โยนิโสสังวิธาเนนะ สุขังปัปโปติปันทิโต ด้วยการจัดการอย่างแยบคาย บัณฑิตก็ลุสุขสมหมาย พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด นิพพันนโสภิโนอัฏฐา ประโยชน์งามตรงที่สำเร็จ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า อนันเทนะยุตโตสิยา ไม่พึงขวนขวายในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด ยันหิกิจจังตะ ทะปะวิถัง อกิจจังปนะกะยิราติ อุนทลานังปมัตตนัง เตสังวุตตันติอาสวะ อาสาวา สิ่งใดเป็นหน้าที่กลับทอดทิ้งเสีย ไพล่ไปทำสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ คนเหล่านั้นมัวชูตัวพองประมาทอยู่ ความหมกมุ่นภายในตัวเขาก็เพิ่มพูนยิ่งขึ้น พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด กรังปุริสกิจจานิ นะจะปัจฉานุตตปติ เมื่อทำหน้าที่ของคนแล้วไม่ต้องเดือดร้อนใจภายหลัง พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปด อะนะโนยาตีนังโหติ เทวานังปิตุนัญจะโส เมื่อได้เพียรพยายามแล้วถึงจะตายก็ชื่อว่าตายอย่างไม่เป็นหนี้ใคร คือไม่มีข้อติดค้างให้ใครติเตียนได้ ไม่ว่าในหมู่ญาติ หมู่เทวดา หรือว่าพระพรหมทั้งหลาย พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบแปด โยจีถะกัมมังกุรุเตปมายะ ทามะพลัง อัตตนิสังวิทิสตวา ชปานะมัตเตนะสุภาสิเตนะ ปริขวาโสวิปุลังชินาติ ผู้ใดทำการโดยรู้ประมาณ ทราบชัดถึงกำลังของตน แล้วคิดการเตรียมไว้รอบคอบ ทั้งโดยแบบแผนทางตำรา โดยการปรึกษาหารือ และโดยถ้อยคำที่ใช้พูดอย่างดี ผู้นั้นย่อมทำการสำเร็จ มีชัยอย่างไพบูลย์ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด อัจฉันสุเวติปุริโส สทันทังนาวพุชชติ โอวัชชมาโนกุปปติ เสยโสอติมัตยติ คนที่ไม่รู้จักประโยชน์ตนว่าอะไรควรทำวันนี้ อะไรควรทำพรุ่งนี้ ใครตักเตือนก็โกรธ เย่อหยิ่งถือดีกว่า ฉันเก่งฉันดี คนอย่างนี้เป็นที่ชอบของกาลกิณี พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด โยจาปิสีเต อะทวาปิอุทเห วาตาตะเป ถังสสิริสเปจะ ทุถังปะปาสังอภิจุยสพัง รัตตินทิวังโยสตังนิยุตโต กาลาคตัญจะนะหาปาติอัตถัง โสเมมโนโปนิวเส วะตัมหิ คนใดไม่ว่าจะหนาวหรือร้อน มีลมแดดเหลือบยุงก็ไม่พรัน ทนหิวทนกระหายได้ทั้งนั้น ทำงานต่อเนื่องไปไม่ขาด ทั้งคืนวัน สิ่งที่เป็นประโยชน์มาถึงตามกาล ก็ไม่ปล่อยให้สูญเสียไป คนนั้นย่อมเป็นที่ชอบชอบใจของสิริโชค สิริโชคขอพักพิงอยู่กับเขา พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ด คนใดไม่ว่าจะหนาวหรือร้อน มีลมแดดเหลือบยุงก็ไม่พรัน ทนหิวทนกระหายได้ทั้งนั้น ทำงานต่อเนื่องไม่ขาดทั้งคืนวัน สิ่งที่เป็นประโยชน์มาถึงตามกาล ก็ไม่ปล่อยให้สูญเสียไป คนนั้นย่อมเป็นที่ชอบใจของสิริโชค สิริโชคขอพักพิงอยู่กับเขา ขออนุโมทนากับท่านผู้ฟังที่สนใจใคร่ในการสดับรับฟังสารธรรมจากอมฤตธรรม พุทธศาสนสุภาษิต จากพระไตรปิฎก ก็ขออนุโมทนาสาธุการกับกุศลเจตนาที่ตั้งจิตตั้งใจไว้ดีแล้ว สาธุ